เบบี๋สุพรรณีทำเช้าวงการนางงาม ถ่ายโป๊โชว์เรือนร่างทำสื่ออนาจารไม่ถูกกฎหมาย สังคมตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นกับเวที Miss Grand Thailand ในการคัดกรองผู้เข้าประกวด มาค่ะ They Say That จะเล่าให้ฟัง เบบี๋สุพรรณีกับข่าวเช้าที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามกอนาจารและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเธอ ไม่เพียงแต่ทำให้เธอนั้นถูกปลดออกจากตำแหน่ง แต่ยังเป็นการจุดประเด็นร้อนแรงในสังคมขึ้นมาอีกครั้ง ว่านางงามนั้นเป็นใครก็ได้จริงหรอแม้ว่าในปัจจุบันหลายเวทีจะเปิดกว้างและมองหาความหลากหลาย หรือให้โอกาสมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับมิสแกรนด์แล้วนะคะมาตรฐานยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ไม่อาจถูกละเลยได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้การปลดผู้เข้าประกวดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกับเวทีนี้ค่ะ ซึ่งก็สวนทางอย่างสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์นางงามในอุดมคติของใครหลาย ๆ คนคำถามคือมาตรฐานที่ว่านี่คืออะไร และทำไมเวทีที่เปิดกว้างอย่างมิสแกรนด์ถึงต้องเข้มงวดขนาดนี้ณวัฒน์ อิสระไกรศีลเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะว่านางงามของมิสแกรนด์นั้นไม่ใช่จะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าตำแหน่งนี้คือตัวแทนของความสง่างาม และคุณค่าที่เวทีนั้นต้องการส่งต่อให้กับสังคม การที่เบบี๋สุพรรณีสามารถก้าวเข้ามาในเวทีจนได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์และเกิดปัญหาตามขึ้นมาภายหลัง They Say That ขอวิเคราะห์เรื่องที่เกิดขึ้นเอาไว้แบบนี้ค่ะ 1 คือการขาดความเข้มข้นในการคัดกรองผู้เข้าประกวด การคัดเลือกในระดับจังหวัดดำเนินการโดย PD แต่ละพื้นที่ค่ะไม่ใช่กองประกวดหลักโดยตรง อาจจะทำให้มาตรฐานในการตรวจสอบประวัติ และก็คุณสมบัติของผู้สมัครนั้นแตกต่างกันออกไป บางครั้งการคัดเลือกอาจจะเน้นไปที่ปัจจัยอื่นๆ มากกว่าการตรวจสอบประวัติที่มาอย่างละเอียด ซึ่งนี้ก็อาจจะทำให้ผู้สมัครที่มีประวัติที่ไม่เหมาะสม หรือมีพฤติกรรมที่ไม่ตรงกับคุณค่าของเวทีนั้น สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรโดยรวมด้วย 2. อย่างที่โซเชียลว่าเอาไว้ค่ะ คือเป็นเวทีหาแสงหรือว่าเป็นช่องทางสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มยอด engagement ให้กับตัวเอง ด้วยความนิยมและก็การเข้าถึงที่สูงมากของเวที Miss Grand ค่ะทำให้เวทีนี้นั้นกลายเป็นทางลัดในการสร้างชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็อาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ตรง แต่ก็อาจจะขาดคุณสมบัติบางอย่างของเวทีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาค่ะว่าระบบการคัดกรองในระดับจังหวัดของ Miss Grand นั้นมีการทำงานกันยังไง และจะสามารถปิดช่องโหว่เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เข้าประกวดที่อาจจะมีประวัติไม่เหมาะสม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเวทีได้ยังไงบ้าง They Say That ได้เช็คข้อมูลจากคุณก๊อฟทัศนัยค่ะ PD Miss Grand กรุงเทพมหานคร สุราษฎร์ธานี นครสวรรค์และนนทบุรี คุณก๊อฟได้ให้ข้อมูลเรื่องการสมัครของผู้เข้าประกวดว่ากองประกวดนั้นมีการคัดกรองตั้งแต่กรอกใบสมัครแล้วค่ะ โดยในใบสมัครค่ะมีข้อหนึ่งนะคะจะระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้เข้าประกวดจะต้องไม่ผ่านการถ่ายรูปโป๊เปลือย ลามกอนาจารซึ่งหากทาง PD นั้นพบว่าผู้เข้าประกวดคนไหนมีพิรุธหรือว่าไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด ก็อาจจะมีการสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมทันทีค่ะและถ้าหากพบว่านางงามคนไหนมีประวัติที่ขัดต่อกฎของกองประกวดค่ะ จะมีการเรียกคุย แล้วก็เลือกที่จะให้ประกวดต่อจนจบนะคะ แต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไข จะไม่ได้รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นบนเวทีค่ะ ซึ่งข้อปฏิบัตินี้นะคะ PD ก๊อฟยืนยันว่าเป็นฟอร์มมาจากกองประกวดใหญ่ และหลายๆจังหวัดก็ได้มีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดค่ะเหตุการณ์ของเบบี๋สุพรรณีก็ถือว่าเป็นอีกบทเรียนสำคัญค่ะที่ทำให้ทั้งเวทีมิสแกรนด์และสังคมนั้นต้องหันกลับมาทบทวนถึงแก่นแท้ของคำว่านางงามอีกครั้ง ว่านางงามในอุดมคติของทุกคนนั้นยังคือคนที่สวยพร้อมไปด้วยคุณสมบัติและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม รวมไปถึงจะยังคงรักษามาตรฐานและคุณค่าของผู้หญิงบนเวทีมิสแกรนด์ใช่หรือไม่